สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ครูก็จะมาพูดถึงในหัวข้อของแรงดึงดูดระหว่างมวล ซึ่งก็จะเป็นหนึ่งหัวข้อในบทที่ 3 ของเรา ก็คือบทแรงและกฎการเคลื่อนที่ ในตัวนี้ก็จะแบ่งเป็นหัวข้อย่อยๆออกมาอีกทีนึงก็คือ หัวข้อแรกก็คือเป็นกฎ ความโน้มถ่วงสากล จากที่เรารู้กันมาเนี่ยก็คือแรงที่โลกดึงดูดวัตถุเนี่ยหรือว่าเราเรียกกันว่าน้ำหนักเนี่ยมันก็คือจะเป็นแรงที่ไม่ได้สัมผัสกับวัตถุโดยตรง ก็คือเป็นแรงที่กระทำขึ้นวัตถุที่ลอยอยู่บนฟ้าก็ถูกแรงนี้กระทำทำให้ตกลงมาสู่พื้นดิน ซึ่งไอแรงนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีทิศพุ่งเข้าสู่ศูนย์กลางของโลก วัตถุเนี่ยมันจะออกแรงกระทำซึ่งกันและกัน ซึ่งถ้าพูดถึงก็คือมันเป็นแรงที่โลกดึงดูดวัตถุแล้วก็วัตถุก็ดึงดูดโลกเหมือนกัน แต่การที่ ไอ้มวลก้อนเล็กๆเนี่ยจะดึงดูดให้โลกมันขยับเนี่ยเราคงไม่สามารถที่จะเห็นปรากฏการณ์นั้นได้ แต่ว่าการที่โลกมันดึงให้วัตถุก้อนเล็กๆขยับได้เนี่ยคือดึงจากที่สูงตกลงที่ต่ำเนี่ยมันสามารถสังเกตการเคลื่อนที่ได้ เราก็จะ พูดไปถึงว่าวัตถุที่มันอยู่รอบๆหรือว่าอยู่ในเขาเรียกว่า สนามโน้มถ่วงของโลกเนี่ยก็คือหรือแม้กระทั่งอยู่ข้างนอก หรือในพูดถึงก็คือวัตถุใดๆในจักรวาลเนี่ยจะดึงดูดวัตถุอื่นด้วยแรงที่มีขนาดแปรผกผันกับ กำลังสองของระยะห่าง ยิ่งระยะห่างห่างออกไปเรื่อยๆ แรงตัวนี้ก็จะค่อยๆลดลงลดลงเรื่อยๆ ซึ่งเป็นไปตามกฎข้อที่ 3 ของนิวตันนะแรงสองแรงนี้จะมีขนาดเท่ากัน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อ ในสมการตัวนี้ก็คือเป็นสมการกฎความโน้มถ่วงสากล Fg เท่ากับ G ใหญ่ m1 m2 ส่วนใน r กำลังสองมารู้จักแต่ละตัวแปรกันก่อน ก็คือตัวแปรแรกเป็น F Fg นี่คือขนาด แรง ที่วัตถุ ทั้งสอง ดึงดูดกัน ส่วน G เนี่ยคือ ค่า คงตัว โน้มถ่วง สากล มีค่าอยู่ที่ 6.67 คูณ 10 กำลังลบ 11 นิวตันเมตรกำลังสองต่อกิโลกรัม กำลังสอง ส่วน m 1 m 2ก็คือ มวลของวัตถุ ทั้งสอง ส่วน R คือระยะห่าง ระหว่าง มวลทั้งสอง ซึ่งสังเกตในรูปก็คือ ระยะห่างตรงนั้นเราจะวัดจากจุดศูนย์กลางมวล จุด center of mass ก็คือเราจะวัดจากจุดกึ่งกลางของมวล เราไม่ได้วัดที่ผิวของมวล แล้วก็แรงตัวนี้จะเป็นแรงที่มีขนาดเท่ากัน แต่ทิศตรงกันข้าม เป็นไปตามกฎข้อที่ 3 ของนิวตัน ก็คือจะมีลักษณะแบบนี้ แล้วก็ใช้ลงไป ก็คืออย่างที่บอกไว้ว่าคือวัตถุเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ห่างกันขนาดไหนเนี่ยแรงดึงดูดของไอ้ระหว่างมวลเนี่ยก็จะยังมีอยู่ แต่แค่ขนาดมันจะน้อยลง น้อยลงเรื่อยๆ ตามระยะห่างกำลังสองเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ก็คือสิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือไอ้แรงสองแรงเนี่ยมันเป็นแรงที่กระทำร่วมกัน ก็คือ สมมุติว่าเรามีแรงดึงดูดระหว่างมวลเนี่ยเท่ากับ สมมติว่ามีแรงดึงดูดระหว่างมวลเนี่ยเท่ากับ 10 นิวตัน นั่นมันก็หมายความว่ามันคือแรงที่มวลก้อน M1 เนี่ยกระทำกับ M2 แล้วก็รวมไปถึงเป็นมวลของ M2 กระทำต่อ M1 ซึ่งมันจะดูดเข้าหากันด้วยแรงที่ขนาดเท่ากัน แต่ทิศเนี่ยตรงกันข้ามแบบนี้ ซึ่งมันเป็นแรงคู่กริยาปฏิกิริยา แล้วก็ข้อที่ 2 ที่เราต้องรู้ก็คือไอแรงดึงดูดระหว่างมวลกับไอระหว่างโลกกับวัตถุเนี่ย มันจะคือน้ำหนักของวัตถุเอง อย่างเช่นถ้าเราโลกของเราอยู่อย่างนี้ สมมติว่านี่เป็นโลกของเราแล้วมีมวลมาวางอยู่ที่พื้นผิว ซึ่งแรงดึงดูดระหว่างมวลเนี่ยมันจะเท่ากับน้ำหนักของวัตถุนั้น อย่างที่บอกไปก็คือถ้าหากเราเอาแรงขนาดนี้ไปทำให้โลกขยับเนี่ยมันไม่สามารถสังเกตได้ แต่ถ้าเกิดแรงที่โลกมันกระทำด้วยขนาดเท่ากันเนี่ยแต่มันกระทำกับวัตถุเนี่ยที่มันเล็กกว่า มันก็สามารถทำให้เราเห็นการเคลื่อนที่ของวัตถุเล็กๆนั้นได้ต่อ ซึ่งการวัดขนาดของแรงดึงดูดเนี่ยมันทำได้ยากมาก แต่ว่าเฮนรี่คาเวนดิชเนี่ยเขาสามารถคิดวิธีวัดแรงดึงดูด ค่าที่มันน้อยๆได้ก็คือเป็นมวลที่มันเล็กลงมาขนาดเล็กๆลงมา จนสามารถหาค่าคงตัวโน้มถ่วงสากลได้ก็คือไอ้ค่า G ที่เราพูดไปเมื่อกี้แหละมันคือค่าโน้มถ่วงสากลอันนี้คือเราต้องจำให้ได้ เพราะจะได้ใช้ในเรื่องนี้ อันนี้ก็คือเป็นรูปเครื่องมืออุปกรณ์การทดลองของคาเวนดิชที่เขาใช้ทำการทดลองเพื่อหาค่าไอ้แรงดึงดูดที่มันเป็นมวลน้อยๆค่าน้อยๆเดี๋ยวเราจะลองมาดูกัน ก็คือคำนวณหาขนาดของแรงดึงดูดระหว่างมวล 100 กิโลกรัมกับวัตถุ 3 กิโลกรัมที่อยู่ห่างกัน 10 เมตร ซึ่งเปรียบเสมือนกับเราให้เป็นแรงดึงดูดระหว่างร่างไอ้ผู้ชายร่างใหญ่ๆกับเด็กตัวเล็กๆที่ยืนห่างกันอยู่ 10 เมตรอย่างเงี้ย ก็คือเอามาคำนวณหาแรงที่เกิดขึ้น หรือจะเป็นวัตถุที่เล็กกว่านี้วัตถุวางอยู่ใกล้ๆกันขนาด 1 กิโลกรัมกับ 1 กิโลกรัมวางห่างกันเท่าไหร่เงี้ย มันก็มีแรงดึงดูดระหว่างมวลเหมือนกัน แต่แรงมันจะค่อนข้างที่จะมีขนาดที่น้อยแค่นั้นแหละเดี๋ยวเราลองมาดูตรงนี้ก็คือเราก็ ใช้สูตรของเราเลยก็คือ Fg เท่ากับ G m1 m2 ส่วนด้วย r กำลัง2เราก็แทนตัวเลขลงไป ซึ่งค่า g ของเราคือ 6.67 คูณ 10 กำลังลบ 11 นิวตันเมตรกำลัง2กิโลกรัมกำลัง2คูณอยู่กับ 100 กิโลกรัม คูณกับมวล m2 30 กิโลกรัม แล้วก็หารกับ ระยะห่างของทั้งสองก็คือเป็น 10 เมตร แต่ว่ายกกำลังสอง ตัวนี้ ซึ่งถ้าเราคิดเลขออกมาก็คือจะเป็น ขอกดเครื่องคิดเลขแล้วกันนะ ได้ค่าประมาณ มันจะได้ค่าประมาณอันนี้2 คูณ 10 กำลังลบ 9 นิวตัน ซึ่งเป็นค่าที่ ค่อนข้างที่จะน้อย ก็คือแรงขนาด2คูณ 10 กำลังลบ 9 นิวตันเนี่ย มันเป็นแรงที่วัตถุ มวล 100 กิโลกรัม ดึงดูดมวล 30 กิโลกรัม และก็เป็น แรงที่มวล 30 กิโลกรัม ดึงดูดมวล 100 กิโลกรัม ซึ่งมันสอดคล้องกันกับ กฎข้อที่ 3 ของนิวตัน ถ้าเปรียบเสมือนก็คืออันนี้เป็นก้อน 100 อันนี้เป็นก้อน 30 อันนี้ก็คือจะเป็นแรงที่มันดึงดูดเข้าหากันขนาดเท่ากันแต่ทิศตรงกันข้าม ประมาณนี้ ซึ่งไอขนาดของแรงดึงดูดระหว่างมวลเนี่ยมันจะมีค่ามากขึ้นได้ก็ต่อเมื่อวัตถุนั้นนะมันมีมวลมากขึ้น ถ้ามวลมันมากแรงมันก็จะมาก หรือถ้าระยะมันใกล้เข้ามามันก็จะมากขึ้น ซึ่งถ้าเรายกตัวอย่างคือมันจะเป็นแรงดึงดูดระหว่างดวงดาว กับ โลกที่ดึงดูดกันที่ทำให้มันโคจรอยู่ได้รอบๆโลกก็คือ ต้องเป็นมวลที่มันขนาดใหญ่มันถึงจะ มีผลมีเขาเรียกว่ามีขนาดแรงที่มันมาก ทีนี้ถ้าเกิดเราจะมาพิจารณาแรงดึงดูดระหว่างโลกกับวัตถุต่างๆ อย่างเช่น สิ่งที่เราจะพิจารณาต่อจากนี้ก็คือเป็นแรงดึงดูดระหว่างโลกกับมวล 2 กิโลกรัมที่อยู่บนผิวโลก เราก็พิจารณาโดยการใช้สูตร ของเราก็คือเป็น Fg นะ เท่ากับ G M1 M2 ส่วนใน R กำลัง2ก็ นักเรียนก็แทนค่าลงไปอันนี้คือ 6.67 คูณ 10 กำลังลบ 11 นิวตันเมตรกำลัง2ต่อกิโลกรัมกำลัง2มวล1มวลของโลก M ของโลกก็คืออยู่ที่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะพาไปพิสูจน์นะว่ามันเป็นเท่านี้ได้ยังไง อันนี้เราเอามาใช้ก่อน 5.98 คูณ 10 ยกกำลัง 24 กิโลกรัม อันนี้เราก็ใส่ลงไปในตรงนี้ 5.98 คูณ 10 กำลัง 24 กิโลกรัม อันนี้ไม่พอ เขียนไม่พอ ต้องขยับเข้ามาหน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็น 2 กิโลกรัม แล้วก็หารด้วยระยะ ระยะในที่นี้ก็คือเป็นรัศมีของโลก R ของโลก R ของโลกจะอยู่ที่ 6.38 คูณ 10 กำลัง 6 เมตร เดี๋ยวนี้เราค่อยไปดูที่มาที่ไปมันนะ ยกกำลังสอง พอนี้กดเครื่องคิดเลขคำนวณออกมาเนี่ยลองคำนวณตามก็ได้อันนี้ครูกดเครื่องคิดเลขเอาไว้แล้ว มันจะได้อยู่ที่ประมาณ 19.598 นิวตัน ซึ่งถ้าเราพูดถึงในที่นี้ ก็คือไอแรง 19 ประมาณ 19.6 นิวตันเนี่ย <coughs> คือแรงที่โลกดึงดูดมวล 2 กิโลกรัมเอาไว้ แล้วก็ <coughs> โทษที แล้วก็เป็นแรงที่มวล 2 กิโลกรัมเนี่ย ดึงดูดโลกเหมือนกัน แต่ก็คือเราไม่ได้ไปสนใจนั้นนะคือเรามักจะสนใจแรงจากวัตถุที่มันมากกว่าที่กระทำก็คือไอแรง 19.6 นิวตันเนี่ย มันสามารถทำให้มวล 2 กิโลกรัมเนี่ยเคลื่อนที่ได้ อย่างเช่นเราเอาไปไว้ที่สูงแล้วเราปล่อยลงมาอย่างเงี้ยมันก็ถูกโลกดึงลงมาได้ แต่ว่าถ้าเราเหมือนกับถ้าเราพิจารณาของไอแรง2 กิโลกรัมกระทำกับโลกไอมวล 5.98 คูณ 10 กำลัง 24 กิโลกรัมเนี่ยมันไม่สามารถเห็นสภาพการเปลี่ยนแปลงสภาพการเคลื่อนที่ได้ เราก็เลยไม่ได้เห็นการทดลองในตรงนั้นมันสังเกตยาก เราจะสังเกตที่วัตถุเล็กแล้วก็สนใจที่แรงอันใหญ่ แต่ให้เราเข้าใจว่ามันคือแรงที่ทั้งสองกระทำกัน ไม่ว่ามวลเล็กหรือมวลใหญ่ มันก็กระทำเท่ากัน แต่ทิศมันตรงกันข้าม แค่นั้น เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาต่อ ในตัวอย่างนี้เราจะมาพิจารณาคำนวณหาขนาดของแรงดึงดูดระหว่างมวล ต่อไปนี้ก็คือโลกกับดวงจันทร์ โดยที่ให้มวลโลกมา อันนี้คือจำไว้ใช้ แล้วก็มวลของดวงจันทร์ แล้วก็ระยะทาง ระหว่างศูนย์กลางโลกถึงศูนย์กลางของดวงจันทร์จะอยู่ที่ตรงนี้ เราต้องการหาแรงดึงดูดระหว่างโลกกับดวงจันทร์ เราก็เข้าสมการค่า g เขียนเอาไว้ก่อน อันนี้ก็เดี๋ยวครูจะเขียนเป็น m m ใหญ่ก็คือเป็น m ของโลกแล้วกันนะ แล้วก็ m เล็กคือเป็น m ของดวงจันทร์แล้วกัน แล้วก็ r กำลังสอง ก็แทนตัวเลขลงไป 6.67 คูณ 10 ลบ 11 นิวตันเมตร กิโลกรัมกำลังสอง โลกก็ 5.98 คูณ 10 กำลัง 24 กิโลกรัม ดวงจันทร์ เขียนไม่พออีกแล้วทุกคน ครูไม่อยากให้คลิปมันยาวมากอะจะพยายามเร่งเลยนะ แล้วก็ R อยู่ที่ 3.84 คูณ 10 กำลัง 8 เมตร ยกกำลังสอง วิธีคิดเลขของเราก็จัดการเลขยกกำลังก่อน ข้างบนเนี่ยจับมันบวกกัน ข้างล่างก็ 8 ยกกำลัง ไอ้ 10 กำลัง 8 ยกกำลังสองก็คือเป็น 10 กำลัง 16 เราก็ย้ายขึ้นไปแล้วก็ซึ่งค่าที่เราได้หลังจาก พิจารณา แรงดึงดูดระหว่างโลกกับดวงจันทร์ เราก็จะได้อยู่ประมาณ 2 คูณ 10 กำลัง 20 นิวตัน อันนี้ก็คือเป็นแรงดึงดูดระหว่างโลกกับดวงจันทร์ อันนี้คือแรงดึงดูดระหว่างโลกกับดวงจันทร์ คือแรง ดึงดูด ระหว่างโลก กับ ดวงจันทร์ คือมันเป็นแรงทั้งคู่กระทำต่อกัน ถ้าเกิดเราไปเจอคำถามที่ถามว่า แรงขนาดนี้ก็คือแรงระหว่าง แรงดึงดูดระหว่างโลกกับดวงจันทร์เนี่ย แรงกระทำกับ มวลก้อนไหนมากกว่ากันอย่างเงี้ยก็คือเป็นคำถามในการเป็นลวงนี้นะก็คือมันเท่ากันมวลมากมวลน้อยมันก็เท่ากัน เดี๋ยวเรามาดูต่อ อันต่อไปจะเป็นข้อที่2โลกกับมวล1กิโลกรัม โลกกับมวล1กิโลกรัม มวลของโลกครูเขียนเป็น m แล้วก็มวลของไอ้1กิโลกรัม r กำลังสองแทนเลขลงไปก็คือ 6.67 คูณ 10 ลบ 11 เอา นิวตันเมตรกำลังสองต่อกิโลกรัมกำลังสอง ก็คือ 5.98 คูณ 10 กำลัง 24 แล้วก็1กิโลกรัม r ก็คือรัศมีโลกอยู่ที่ 6.38 คูณ 10 กำลัง 6 เมตรยกกำลังสอง คิดเลขออกมาได้คำตอบจะอยู่ที่ประมาณ 9.8 นิวตัน ซึ่งสิ่งที่ครูพูดไปในคาบเรียนก็คือที่บอกว่าแรงดึงดูดระหว่างมวลที่อยู่บนผิวของโลกก็คือจะเท่ากับน้ำหนักของ วัตถุ นั้นๆ อย่างเช่นตัวนี้ อันนี้ก็คือมันจะเป็นแรงไอ้ตัวนี้คือหมายถึงแรง ดึงดูด ระหว่าง โลก กับวัตถุ 1 กิโลกรัม ซึ่งมันก็คือเท่ากับน้ำหนัก วัตถุ ซึ่งเรามาพิจารณาได้จากที่ เวทของเราเท่ากับ mg มวล 1 กิโลกรัม คูณกับ g ของเราคือ 9.8 เนี่ยมันก็จะออกมาน้ำหนักก็เท่ากับ 9.8 นิวตันเหมือนกัน อันนี้เรามาต่อ ข้อที่ 3 วัตถุ 2 ก้อน มวล 50 และ 60 กิโลกรัมอยู่ห่างกัน 2 เมตร อันนี้ก็ เป็นมวลที่มีขนาดเล็กลง 7 คูณ 10 กำลังลบ 11 นิวตันนะ50 กิโลกรัม 60 กิโลกรัม ห่างกันอยู่ 2 เมตร คิดเลขอย่างรวดเร็ว ก็จะได้ประมาณ 5 คูณ 10 กำลังลบ 8 นิวตัน ซึ่งไอตัวเนี้ยก็คือแรงดึงดูดระหว่างมวลทั้งสองก้อนเนี่ยก็คือมันจะมีขนาดที่5คูณ10กำลังลบ8นิวตัน ก็คือตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าแรงดึงดูดระหว่างมวลของ โลกกับดวงจันทร์เนี่ยมันจะมีค่าที่มาก ซึ่ง เนื่องด้วยมวลมันมีขนาดใหญ่ มันก็เลยทำให้ค่ามันเยอะ แล้วก็พอลดลงมาคือเป็นของโลกกับมวลต่างๆที่อยู่บนผิวโลก มันจะมีค่าเท่ากับ น้ำหนัก ซึ่งมันก็จะมีค่าที่น้อยลงมา น้อยลงมามาก แล้วก็พิจารณาที่มวลต่างๆที่อยู่บนโลก ก็คือที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันเนี่ย คือมันจะยิ่งมีค่าน้อยมาก อย่างเช่นเนี่ย5คูณ10กำลังลบ8นิวตันเนี่ย ก็คือมันก็จะน้อยลงมา โอเคนะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ ทีนี้มาดูหัวข้อย่อยที่2ของ ไอ้ตัวนี้แรงดึงดูดระหว่างมวล ก็คือสนามโน้มถ่วง แรงโน้มถ่วง และน้ำหนัก ซึ่ง สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจก็คือ ในกรณีที่โลกมันดึงดูดวัตถุนั้นก็คือ เราอาจจะถือว่าโลกเนี่ยมันแผ่สนามออกไปรอบๆ ซึ่งเราเรียกมันว่าสนามโน้มถ่วง ซึ่ง คือกราวิตี้เรานั่นแหละ ซึ่งมันก็จะมีทิศพุ่งเข้าสู่ศูนย์กลางโลกตามรูปนี้ก็คือเป็นลูกศรพุ่งเข้า เป็นสนามโน้มถ่วงเนี่ยเป็นปริมาณเวกเตอร์ทุกคนเขียนแทนด้วยที่เราใช้กันตัว G สนามโน้มถ่วงไอ้ที่เราเขียนเป็นตัว G เนี่ย ซึ่งมีทิศลงทิศเข้า โดยสนามโน้มถ่วงของโลกตำแหน่งต่างๆ หรือว่าตำแหน่งใดๆเนี่ย ซึ่งมันก็จะสามารถหาได้จากแรงดึงดูดของโลกกระทำต่อ เขาเรียกว่ากระทำต่อมวล1หน่วย ถ้าเราจะเขียนสมการก็คือ G มันเท่ากับ แรง ต่อมวล แบบนี้ หรือที่เราคุ้นชินกันก็คือ F เท่ากับ mg นั่นแหละ แต่พอนี้คือแล้วการหาสนามโน้มถ่วง ซึ่งขนาดของสนามโน้มถ่วงที่ตำแหน่งใดๆ เราก็จะหาได้จาก สมการนี้ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น G เท่ากับ G ใหญ่ แล้วก็ m ของโลก หารด้วย r กำลังสอง ในที่นี้ก็คือ r เนี่ยก็คือเราต้องการหาตำแหน่งใดๆก็คือวัดจากศูนย์กลางโลกอะถ้าสมมุติว่าต้องการหาค่า g ที่อยู่ห่างจากผิวโลกเนี่ยขึ้นไปเท่าไหร่ ขึ้นไปเป็นความสูง s แล้วก็ตรงของโลกเนี่ยก็มี r ของโลก รัศมีของโลก ในตัวนี้เราก็จะต้องเขียนต้องเอามาบวกใส่เข้าไป ก็จะกลายเป็นแบบนี้ ก็คือมันจะกลายเป็น r ของโลกอะ บวกกับความสูง แบบนี้ก็จะได้ g ณตำแหน่งนั้นๆ ก็คือตำแหน่งใดๆ นั่นเองก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งถ้าเรามองในก้อนนี้เนี่ยแล้วเราเอากลับเข้าไปแทนในสมการ แรงดึงดูดระหว่างมวลของเราเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ขอทบทวนนิดนึง เนี่ยเท่ากับ m โลกใช่ไหมกับ m ของเรา แล้วก็หารด้วย r กำลังสอง ไอ้ก้อนเนี้ย มันก็คือค่า g เนี่ย g ตัวนี้ของเรา ซึ่งเราก็สามารถเขียนได้เป็น mg แบบเนี้ย ซึ่งมันก็คือมีค่าเท่ากับน้ำหนักของเรานั่นแหละ ทีนี้เราก็จะมาดูกันต่อก็คือ ถ้าเราพิจารณาที่มวลมันก็จะได้ออกมาคิดเลขตัวเนี้ยมันจะได้ ถ้าแทนตัวเลขนะเราลองแทนตัวเลขนะ มันจะได้ เดี๋ยวนะขอดูตัวเลข G เท่ากับ 6.67 คูณ 10 คูณ 10 กำลังลบ 11 แล้วก็ m ของโลก m ของโลกของเราอยู่ที่ 5.98 คูณ 10 กำลัง 24 กิโลกรัม แล้วก็หารกับรัศมีของโลก ซึ่งก็คือ 6.38 คูณ 10 กำลัง 6 เมตร ยกกำลังสอง ถ้าก้อนนี้เนี่ย คือถ้าเราคิดเลขมาแล้วมันจะได้อยู่ที่ 9.8 ซึ่งมันก็คือ เป็น ถ้าเราตัดหน่วยนี้จะตัดออกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง อันนี้เมตรกำลังสอง มันจะเหลือหน่วยนิวตันต่อ กิโลกรัม หน่วยจริงของนิวตันก็แทนลงไปดู นิวตันก็คือเป็นกิโลกรัม คูณเมตรต่อวินาทีกำลังสอง กิโลกรัมตัด เราก็จะได้ค่า G ของเราเนี่ย ที่เราใช้กันเนี่ยก็คือ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสองของเรานั่นเอง ก็คือจะประมาณนี้ ซึ่งมันก็คือเป็นสนามโน้มถ่วงที่มีค่าประมาณ 9.8 นิวตันต่อกิโลกรัม หรือว่า ค่าความเร่งโน้มถ่วงของเรานั่นแหละ อันนี้ก็คือจะเป็นหน่วยของ ถ้าเราเรียกว่าสนามโน้มถ่วงก็คือจะเท่ากับ 9.8 นิวตันต่อกิโลกรัม ถ้าค่าความเร่งโน้มถ่วงของเราก็จะเท่ากับ 9.8 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง นั่นก็แสดงว่าที่ตำแหน่ง 11 หรือว่าตำแหน่งใดๆ ความเร่งโน้มถ่วงเนี่ยจะมีค่า เท่ากับสนามโน้มถ่วง เราเลยนิยมใช้เป็นค่า g ไอเป็นตัว g เหมือนกัน ก็คือมันค่ามันเท่ากัน เราก็เลยใช้เป็นตัวแปรตัว g เหมือนกัน ก็ไม่ต้องสับสนนะทุกคน อ่ะ เรามาดูต่อ ซึ่งพอเราพิจารณากับมวล1กิโลกรัมอ่ะ จากเมื่อกี้ที่เราพิจารณากับมวล2กิโลกรัม ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าค่าแรงโน้มถ่วง ไม่ใช่ค่าแรงดึงดูดระหว่างมวลเนี่ย มันก็คือมันจะเท่ากับค่าน้ำหนัก ซึ่งในน้ำหนักเราก็จะมักนิยมเขียน ในน้ำหนักเราก็มักจะนิยมเขียน เวทของเราเท่ากับ mg แบบนี้ ซึ่งเราก็จะ สามารถใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือมันก็คือแรงที่โลกดึงดูดกับวัตถุ หรือเราเขียนเป็นน้ำหนักได้เลย มันก็คือน้ำหนักของวัตถุที่วางอยู่บนผิวโลกก็คือแรงดึงดูดระหว่างมวล ระหว่างโลกกับวัตถุนั่นเอง พูดกลับไปกลับมานักเรียนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อตัวอย่างแล้วกัน วัตถุ 2 กิโลกรัมและ 4 กิโลกรัมอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางโลก8คูณ10กำลัง6เมตร จงหา 1 คือขนาดสนามโน้มถ่วงที่โลกกระทำต่อวัตถุทั้งสอง ขนาดของสนามโน้มถ่วงสนามโน้มถ่วงของเราก็คือที่เราใช้กันก็คือเราใช้ค่า g ถ้าต้องการหาที่ตำแหน่งใดๆก็คือ g จะเท่ากับ g ใหญ่แล้วก็ m โลก แล้วก็ส่วนด้วย r กำลังสองก็คือระยะที่มันวัดขึ้นไปได้ ก็คือสูตรนี้เราก็เอามาแทนลงไป ส่วนด้วย r กำลังสอง เอาของก้อนเรียกว่าเอาก้อนไหนก่อนดี ก็เอาก้อน 2 กิโลกรัมก่อน เดี๋ยวนะอ๋อเขาหาขนาดของสนามโน้มถ่วง ไอ้ตัวนี้ของเราก็ใช้ไอ้มวลของโลกก่อน ซึ่งมันก็จะเท่ากับ 6.67 คูณ 10 กำลังลบ 11 นิวตันเมตรกำลังสองต่อกิโลกรัมกำลังสอง คูณกับมวลของโลก 5.98 อันนี้ทุกคนต้องจำให้ได้นะ มันจะได้ใช้บ่อย กิโลกรัม แล้วก็หารด้วยรัศมีของโลกไม่ใช่รัศมีไอตัวระยะห่างจากตัวนี้ เราต้องการหาค่าสนามโน้มถ่วง เมตรกำลังสอง ตัวนี้คิดเลขอย่างรวดเร็วคำนวณออกมาแล้วเราจะได้อยู่ที่ประมาณ 6.23 นิวตันต่อกิโลกรัม จะเป็นค่าสนามขนาดสนามโน้มถ่วงที่กระทำต่อวัตถุ ที่อยู่จุดสูงขึ้นไปอ่ะสูงขึ้นไปจากตรงศูนย์กลางโลกอ่ะ8คูณ10กำลัง6เมตรเนี่ย ทีนี้เราจะมาพิจารณาขนาดของน้ำหนัก ซึ่งไอสนามโน้มถ่วงเนี่ยมันกระทำต่อวัตถุเท่ากัน แต่มวลของวัตถุมันไม่เท่ากัน ขนาดน้ำหนักก็จะไม่เท่ากัน เหมือนกับเรายืนอยู่บนผิวโลกอ่ะ ขนาดของสนามโน้มถ่วงที่เราใช้กันเป็นค่าสากลก็คืออยู่ที่ประมาณ 9.8 ซึ่งถ้าวัตถุ 1 กิโลกรัมก็จะได้เป็น1ก็จะได้เป็น 9.8 นิวตัน อย่างเงี้ย ก็คือถ้าเป็น 2 กิโลกรัมก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามมวล ซึ่งขนาดของสนามโน้มถ่วงเนี่ยกระทำต่อวัตถุมันจะเท่ากัน นี่เราก็มาดูที่ข้อ 2 โดยที่พิจารณาที่น้ำหนัก อันนี้เอาเข้าหาขนาดนะ เราไม่ต้องเขียนเวกเตอร์ก็ได้เราก็ถามขนาด มวลของเราก็คือ 2 กิโลกรัมก่อน ซึ่งค่า g ของเราเนี่ย ตอนที่มันอยู่ห่างออกไปเท่าเนี้ย มันเป็นเท่านี้มันลดลงเห็นไหมถ้าอยู่ห่างจากไอ้ของอยู่ตรงผิวโลกอ่ะ จะอยู่ที่ประมาณ 9.8 แต่นี่คือห่างออกไปก็จะเป็น 6.23 นิวตันต่อกิโลกรัม ซึ่งมันก็คือค่าเดียวกับค่าความเร่งโน้มถ่วงนะ เป็นเมตรต่อวินาทีกำลังสองก็ได้ ตัวนี้คิดเลขออกมา คูณกันก็จะได้เป็น 12.46 นิวตัน ก็คือน้ำหนักของมวลไอ้2 กิโลกรัม แล้วก็ของ 4 กิโลกรัม จะเท่ากับ 4 คูณกับ 6.23 นิวตันต่อกิโลกรัม คูณ 4 เข้าไปก็จะอยู่ประมาณ 24.2 นิวตัน ถ้าปกติอยู่ที่บนผิวโลกมันก็จะมีค่ามากกว่านี้ ดังนั้นก็คือถ้าเราอยากลดน้ำหนักด้วยวิธีลัดก็คือขึ้นไปชั่งน้ำหนักอยู่บริเวณที่มันห่างจุดศูนย์กลางโลกออกไปเยอะๆ ก็คือไปชั่งน้ำหนักบริเวณที่มันอยู่สูงๆได้นะ ซึ่งถ้าพูดถึงตามนี้ก็คือวัตถุ 2 กิโลกรัมเนี่ยจะมีขนาดน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 12.5 นิวตันแล้วกัน แล้วก็ไอ้มวล 4 กิโลกรัมเนี่ยที่อยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางโลกออกไป8คูณ10กำลัง6เมตรเนี่ยก็คือจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 24.9 นิวตัน ก็จะประมาณนั้น ถ้าเกิดเขาอยู่ที่บนผิวโลกมันก็จะมากกว่าตรงนี้ โอเค ทีนี้ลองมาตอบคำถามตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนลองกดหยุด stop แล้วก็ลองทำดู แล้วเดี๋ยวไว้ครูจะไปเฉลยให้ในคาบแล้วกัน หรือเดี๋ยวจะทิ้งเฉลยเอาไว้ให้ เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาว อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวนักเรียนกดหยุดแล้วก็ลองทำดู ส่วนไอ้คำถามเล็กๆข้างล่างนี้ก็คือน้ำหนักของวัตถุก้อนเดียวกัน บริเวณขั้วโลกและบริเวณเส้นศูนย์สูตร มีค่าต่างกันหรือไม่เพราะเหตุใด ตามสิ่งที่เราเข้าใจก็คือโลกเนี่ยมันไม่ได้เป็นทรงกลมพอดีเป๊ะ ดังนั้น เวลาเราลากจากจุดกึ่งกลางโลกอ่ะก็คือรัศมีแต่ละบริเวณเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน ถ้ารัศมีไม่เท่ากันก็แสดงว่าค่าน้ำหนักหรือว่าค่าสนามโน้มถ่วงบริเวณนั้นๆก็จะไม่เท่ากัน ก็จะทำให้น้ำหนักของวัตถุนั้นต่างกัน ต่อให้มันเป็นมวลก้อนเดียวกันก็ตาม ก็จะประมาณนี้ทุกคน หลังจากที่ดูคลิปนี้จบให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด 3 ข้อนี้ลงสมุด แล้วก็ส่งเข้าในอัลบั้มกลุ่มไลน์ของเรา ก็คืออย่าลืมดูให้จบแล้วกันจะได้ทบทวน แล้วก็เป็นหัวข้อนี้ทำแบบฝึกหัดได้ แล้วเดี๋ยวในห้องเรียนเราก็จะไปเจอกันในหัวข้อต่อไปการประยุกต์นิวตันที่เราจะไปตะลุยโจทย์กัน คือเป็นการประยุกต์ใช้กฎการเคลื่อนที่นั่นเอง โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ โอเค สวัสดีครับทุกคน